วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายนนะครับเวลา
ค่ะ ค่ะเวลา
บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่มีวาสนาจะมาเจอกันก็มาเจอกัน
อ่า ใช่
งานของเรา
ครับ
Fun Fun Festival เทศกาลแห่งความสุขของการลงทุนลงทุนต้องมีความสุขนะคะคุณผู้ฟังก็ที่ไหนนะพี่กัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ซอยรางน้ำนะครับมีหุ้นเด็ดให้แล้วก็เราจะมีหาหุ้นไปเยอะๆเลยหุ้นอะไรที่มีประเด็นนะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่ว่าจะมาเจอกันอย่าพลาดนะคะสิ่งเหล่านี้เองเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะที่ทางด้าน Fun Fun Festival กับคุณกันตราและดาวันณอยุธยาแล้วก็มีอะไรเยอะมากเลยที่คุณผู้ชมสามารถแบบไม่รู้ก็ต้องรู้ไปกับเราก็มันต้องได้นะคะต้องได้นะคะ
ครับ ตัง ใช่ถ้าไม่ได้อย่าไปทุกปีก็ผลงานเป็นที่
อืม
ยืนยันนะนะครับเพราะว่าก็ตั้งใจทำให้นักลงทุนเนี่ยมีทั้งความสนุกแล้วก็ได้หุ้นเด็ดไปลงทุนด้วยลงกันทั้งปีนะครับต้องอย่าลืมว่าปีนี้ผันผวนนะครับหาหุ้นตัวไหนก็ตามที่ทำให้การลงทุนของท่านเนี่ยลดความผันผวนลงไปได้นะมีอย่างน้อยๆมีตัวเนี้ยแล้วมีความสุขนะครับ
ค่ะ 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 อืม
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาเราไม่นานนะครับบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเองนะครับที่โรงละครอัศรา
<laughs> อ่ะ ก็ติดต่อได้นะคะเดี๋ยวเราก็มีเบอร์ให้กับทางด้านนักทุนนะคะหรือว่าโทรไปก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม call center ของรายการนะคะ
ครับครับ
ก็ ก็ขอให้นักทุนทุกท่านมีความสุขเจอกันนะคะค่ะโอ้
อาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายนนะครับบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับที่โรงละครอัศราซอยรางน้ำนั่นเองนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณรู้
ค่ะ ค่ะ เราจะทำให้คุณรู้มากกว่าที่คุณคิด
ครับครับ
ตัวนี้พี่ไม่ได้ซื้อเลยขึ้นมาตั้งบาทสามสิบแน่
ตัวไหนครับ
ตัวที่ปิงจะแนะนำตัวไหนอธิบายให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมฟังซิ
อ๋อ เอสทีเอ คือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นตัวที่เอ่
ขึ้นดีจัง
อ ชอบมากตั้งแต่ตอนเช้า
เออมันไม่ทันก็โทรหาปิงตั้งแต่เช้าไม่มาตอบ
นะครับคือ คือ คือ คือเพราะว่า อ๋อ มันมีเมื่อเช้าเนี่ยมีประเด็นข่าวเรื่องของราคายางปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
โอ้ฮะ
ปรากฏว่าเราก็ไปเช็คดูทั้งใน อันนี้เช็คตั้งแต่เช้าตู่เลยนะฮะ
อืม
ก็คือเช็คทั้งในตลาดเซี่ยงไฮ้ ตลาดโตคอมนะครับ ตลาดยางบ้านเราเองเนี่ย เออ ขึ้นจริง นะครับ
ค่ะ
เราก็ขึ้นมาสองเดือนแล้วนะครับ จากระดับประมาณถ้า เอ่อ ถ้าในตลาดเอเฟกบ้านเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จากระดับประมาณห้าสิบ แถวๆห้าสิบห้า นะครับ มาที่ หกสิบสี่บาทห้าสิบ
สตัง
นะครับ ภายในระยะเวลาเพียงแค่เดือนครึ่งเท่านั้นเอง
เอสทีเอ
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ตัว เอส ที เอ เอ กลับยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ เช่นเดียวกับตัวทีรับนะครับ ไม่ได้ขึ้น
โอ้
แล้วก็อันนี้ราคายางขึ้นแล้วนะครับ
อืม
ราคายางขึ้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์โดยตรงอยู่แล้วนะครับ คือโดยเฉพาะถ้าเกิดตลาดซังไห่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย ตลาดเซี่ยงไฮ้ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย เอ่อ เอส ที เอ เนี่ยปกติเราจะต้องซื้อยางในประเทศเราก็ไปขายในเซี่ยงไฮ้
โอ้ไทยระเบอร์ก็ขึ้นด้วยนะเออ
นะครับใช่ โอเค เอ่อ อีกเรื่องนึงที่จะเป็นประโยชน์ก็คือเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนค่า
เออเออ
นะครับทุกๆหนึ่งบาทที่อ่อนค่าเนี่ยกำไรของ เอส ที เอ เนี่ยมันจะทำขึ้นมาประมาณเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้มันก็คือพูดง่ายๆคือตอนนี้มันมีอยู่สองเด้ง
อืม
นะครับแล้วราคาหุ้นมัน
โห
laggard ราคายางมากถ้าเทียบกับราคายางปัจจุบันนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับค่าเงินบาทเนี่ยมันก็ถือว่า
โอ้โห
laggard นะครับแล้วถ้าเรามองในแง่ของฤดูกาลเนี่ยเผอิญว่าเอ่อเราเพิ่งผ่านพ้นช่วงหน้าแล้งหน้าแล้งเนี่ยปริมาณยางมันออกมาน้อยนะครับเอ่อตอนนี้มันคือช่วงหลังหน้าแล้งนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณยางมันยังไม่เยอะนะครับแต่อีก
ค่ะ ค่ะ
สองสาม เดือนข้างหน้ามันจะเยอะนะครับแต่ว่าอย่างน้อยในไตรมาสสองนี้เนี่ยราคายางเนี่ยยังไม่น่าจะตก
อ๋อเหรอตอนนี้มันเท่าไหร่
ผมก็คิดว่า เอสซีเอ ยังมีโอกาสวิ่งได้นะครับ
ราคายางตอนนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้มันถ้าใน เอ เฟด มันอยู่ที่ประมาณแถวๆหกสิบสี่
ค่ะ
หกสิบห้าบาท
อ๋อ
นะครับก็ดูตามทรงแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสขึ้นไปได้อีก
เออเออ สี่หกสิบห้าบาทโตคอมนะฮะขึ้น
นะครับ ครับ
ทรงมันเป็นยังไงที่พี่เห็นมันแท่งเขียวแบบกระโดดโลดเต้นทะลุทะลวง
คือคือถ้าเราดูทรงจาก เอ เฟด เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันทำ sideway up
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็เรียกได้ว่า breakout ออกจากกรอบ parallel line ด้านบนขึ้นไปได้
โอ้โห
นะครับก็เป็นสัญญาณ bullish ที่ค่อนข้างดีมากครับทรงแบบนี้ก็น่าจะไปถึงหกสิบหกบาทหกสิบเจ็ดบาทได้นะครับ
อืม แล้วหุ้นของศรีตรังล่ะฮะน่าจะขึ้นแบบไหนคะตอนนี้สิบสามบาทบวกมาบาท
คือตอนนั้นที่ศรีตรังนี่เพิ่งยิงขึ้นมานะครับก็วันนี้ยิงขึ้นมาแรงพรุ่งนี้อาจจะมีพักตัวบ้างสองสามวันพักตัวบ้างแต่ผมว่ามันลงยากละ
อ๋อยิง
เพราะเราต้องอย่าลืมว่ามันนิ่งมานานนะครับนิ่งมานานนะครับแปลว่ามันไม่ได้มีการสะสม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างผิดปกติมาก่อน แล้วเนี่ยเพิ่งไล่ราคาขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเพิ่งไล่ราคาขึ้นมาเนี่ยการขายทำกำไรเร็วเนี่ยมันจะมีน้อย
ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับแล้วผมเชื่อว่าตั้งแต่เช้าใครอยากขายมันขายไม่ได้แล้วแหละ
อ๋ออ๋อ
ก็ขายทำกำไรไม่ได้แล้วทุกนี้ที่ตันขึ้นมาเนี่ยแปลว่าทุกคนที่เข้ามาซื้อส่วนใหญ่เราก็จะมองไกลกัน
เออค่ะค่ะ
นะครับ นี่เพิ่งไล่ขึ้นมาเอง
ซึ่งวันนี้เพิ่งเห็นโผล่ฟืบขึ้นมาเลยพี่เห็นวอลลุ่ม
นะครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะซื้อก็อยากจะซื้อวันนี้หรือจะรอพักตัวผมว่าก็ไม่เสียหายก็ก็รอได้
ค่ะ รอบรอบนี้จะขนาดไหนสำหรับศรีตรังที่จะขึ้นไปนะฮะ
นะครับ โอ้โหคือ อย่างน้อยนี่ ถ้าแบบนี้ก็ขอสักเทสสักสิบสี่บาทห้าสิบให้เห็นหน่อยครับ
บวกไปอีกสองบาทนะฮะจากเมื่อวาน
อยากเห็นอยากเห็น ใช่อีกสักสองบาทเนี่ยน่าจะมีลุ้นนะครับ
เมื่อวานนี้ปิดสิบเอ็ดบาทเจ็ดเอ้ยปิดที่ไหนนะสิบสองสอง
ครับ เมื่อวานคือถ้าถ้าเราสังเกตคือมันเป็นหุ้นที่ไม่มีใครมีสนใจมานาน
เออเออแล้วระเบิดตู้มขึ้นมาเลย
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไล่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เอ่อความเสี่ยงที่จะมีความผันผวนขึ้นไวลงเร็วเนี่ยมันยังไม่ใช่เวลา
ฮะ เออเออ
นะครับคือใครที่อยากจะ
ค่ะ
trading เนี่ยคง trading ไปแล้วนะครับแต่ที่ราคาค้างอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
high แบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าส่วนใหญ่แล้วเขามองไกลกันมากกว่านี้ไงครับพี่
หรือว่าทุกคนติด
พี่งงไหมคือพฤติกรรมเนี่ยนะครับ
ไม่ไม่ไม่ พฤติกรรมคือมันติดกันมานานนานให้ตายเหอะไอ้ตัวเนี้ย
ใช่คือคือถ้าอย่างเขาก็ยังไม่ขายกัน
เออ
ยังไม่ขายกันหรอกนะครับเขาก็รอนะครับ
<chuckles> ตัวนี้เคยทะลุทะลวงมาแรงแล้วก็ตายไปยังเขียดเลยนะฮะแล้วก็กลับมาฟื้นแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
อืมโดยเหตุผลที่ปิงบอก
คือคืออย่างน้อยเนี่ยมันได้สองเด้งตอนนี้คือราคายางกับค่าเงินบาท
ค่ะค่ะได้ค่ะพี่
สองเด้งส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ที่อยากจะแนะนำก็คือ
อ่ะ ค่ะ เอส ที พีไอเออเมื่อวาน
เอส ทีพี ไอคือมันแนะนำมาหลายครั้งแหละ แต่ว่า รอบนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้มันสิ้นเดือนแล้วนะครับสิ้นเดือนพฤษภาผมว่าต้นเดือนมิถุนาเดี๋ยวเราจะมีความชัดเจนเรื่อง
ค่ะ
Pacific Northwest เข้ามา
ค่ะ
นะครับราคาหุ้นซึ่ง ค่อนข้างต่ำณปัจจุบันเนี่ยแปลว่าซื้อเข้าไปเนี่ย โอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยมันอาจจะมีนะแต่ว่ามันน้อยเพราะมันมีประเด็นบวกรออยู่แล้วราคาหุ้นมันยังไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงอะไรเลย
Downside น้อย ค่ะ
พี อี ต่ำกว่าสิบเท่าด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันน่าจะมีข่าวเกี่ยวกับงานใหม่อื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยเข้ามา
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งมันยังไม่มีความชัดเจนนะครับต้องรอความชัดเจนก่อนแต่ผมเชื่อว่าถ้าเรื่องนี้ชัดเจนเนี่ยก็
อืม
ทุกดอยมีโอกาสหลุด
อืมอืมอืม
นะครับ
ค่ะ STPI ใช่ไหมคะ
ใช่คือตอนนี้มันอยากให้ซื้อเพราะมันถูกนะครับปันผลดี
ค่ะค่ะเออ
มีเรื่อง Pacific Northwest เนี่ยที่ได้ลุ้นแต่ผมอยากให้มองถึงเรื่องของ
ค่ะค่ะ
potential ในงานอื่นๆด้วยถ้ามันชัดเจนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกดอยมีสิทธิ์หลุด
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ
ส่วนทีเฟกล่ะคะปิง
ที่เฟกยังไม่อยากทำอะไร
โอเค เอ๊ะแต่มันก็แรงเนาะ
แต่ว่าถ้าถ้าอะไรน่าทำเนี่ย
เออ
เอาจริงๆแล้วผมว่า basis มันติดลบเยอะมากฮะตอนนี้
เออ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 
หน้าลองมันน่าจะได้เปรียบแต่ว่าผมยังไม่ทำอะไรนะ
น่าลองดีกว่า เออเออเออก็รอนะปิงเขาอดทนรอก่อนนะคะคุณผู้ชม
ครับ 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 ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะได้ปิงขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดี